ค่ะสวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้ลูกค้ามาออกรถปาเจโร่กับเรานะคะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ลูกค้า ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ไพวันค่ะ
ชื่อพี่ไพวันนะคะ พี่ไพวันตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นพนักงานโรงแรม
เป็นพนักงานโรงแรมนะคะ แล้วมาออกรถกับเราเนี่ย ใครเป็นคนแนะนำมาคะ
ก็มาเองคือขับรถผ่านทุกวันเต็นท์ทุกวัน
มาเอง ขับรถผ่านทุกวันแล้วมันเกิดความเห็นรถเยอะใช่ไหมก็เลยเข้ามาดูว่ามีรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
และถูกใจออกปาเจโร่เนี่ยพี่ไพวันประทับใจอะไรในเต็นท์ของเราคะ
ก็มีให้เลือกเยอะค่ะ
มีให้เลือกเยอะใช่ไหมตอนแรกไม่มีในดวงใจด้วยก็คือมีรถเลือกเยอะก็เลยมาดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ไพวันประทับใจไหมคะที่ว่าเรามีรับประกันซื้อคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเพราะว่าพลิกคว่ำชนหนักหรือน้ำท่วมมาตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ประทับใจค่ะก็คือ
ประทับใจเนาะ
ไว้ใจ
ไว้ใจนะทำให้มั่นใจเนาะว่ารถมีมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่ดูดูมารถสวยถูกใจไหมคะ
ก็ถูกใจค่ะ
ถูกใจมากเลยอยากให้พี่ไพวันฝากถึงคนที่กำลังอยากออกรถมือสองหน่อยค่ะ
ก็ก็คือ เราทำอาชีพพนักงานบริษัทก็คือธรรมดาเงินเดือนก็ไม่มากมายนะคะแต่คือถ้าจะไปออกรถป้ายแดงก็คือแบบ มันก็อันนั้นนะคะก็คือ
อ่ามันก็เกินกำลังเนาะ
ใช่ ค่ะ ก็เลยมือสองก็พอ
มือสองคุณภาพดีเนี่ยก็คือมาที่นี่ถูกปะ
ค่ะ
ที่จะพูดนะโอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็มีรับประกันด้วยใช่ไหมคะหนึ่งเดือน
มีรับประกัน โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ไพวันนะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับทุกๆท่านวันนี้จะมีของมาสมนาคุณเป็นปั๊มน้ำพกพามอบให้พี่ไพวันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะรถสวยรถดีต้องตี๋รถสวยค่ะ
I said it will get easier. Remember that with every piece of you. Mm, and it's the only thing we take.